เพเปอร์ตกลงคุณเคยเป็นนักเต้นอาชีพเลยครับ
ความจริงเป็นนักเต้นโชว์ชุดพิเศษแต่ไม่นานแล้วค่ะไม่เห็นมันจะพิเศษอะไรตรงไหนเลย
อ๋อคุณกับจาวิสก็เลยได้เจอกัน
<laughs> เปล่า
เฮ้ยที่แบบนั้นผมไม่ไปหรอก
จริงเหรอ
แล้วเออคุณเจอกันที่ไหนคะ
ก็พอเลิกเต้นแล้วฉันก็ทำงานอีกหลายงานก็พอให้อยู่ไปได้งานนั้นที่ได้เป็นงานในปั๊มน้ำมันเข้ากันดึกสองยามยันหกโมงเช้าเออเป็นแบบบริการตัวเองนะคะส่วนใหญ่ก็เลยนั่งว่างๆอยู่หลังเคาน์เตอร์ฉันก็เลยหาอะไรมาอ่านให้พอมีอะไรทำอ่ะ ที่มันแปลกก็คือ อาทิตย์นั้นฉันกะไม่ทำงานนี้แล้วอะ พอดีเจ้านายไปนอกเมืองเลยออกไม่ได้ โชคชะตาอยากให้ฉันได้พบคุณจาวิสมูดี้ไง
โชคชะตาแม่สื่อแม่ชักขนานแท้นะ
คืนนั้นหมอกลงจัดจำได้ไหมบันนี่
เห็นทางข้างหน้าได้ไม่เกินสิบฟุต โทนี่คนขับรถไม่เห็นด้วยซ้ำว่ากำลังไปทางไหน
เรื่องมันเหมือนฝันจริงๆตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยได้อะไรขาวขนาดนั้น ฉันมองดูคนรถ เดินอ้อมรถมาเปิดประตู ฉันเฝ้ารอเพราะฉันรู้ว่าดาราใหญ่จะต้องอยู่ในรถ ดาวดวงใหญ่จรัสแสงงดงาม
นี่วกเข้าเรื่องสักทีเถอะที่รัก บางครั้งเธอจะเหมือนกระต่ายเดี๋ยวโดดไปนู่นเดี๋ยวโดดมานี่ไม่รู้ว่าไปทางไหน
ที่รักทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะฉันพยายามเล่าเรื่องแต่แบบที่ฉันอยากจะเล่าอ่ะ
ไม่ต้องออกตัวอะไรหรอกคุณเป็นแบบนี้ไปเถอะผมชอบของผมผมแค่อยากให้เข้าเรื่องเอาเนื้อ
บันนี่บางครั้งเรื่องตรงจุดนี้มันพาไปสู่อีกจุดเราต้องตั้งอกตั้งใจตามเรื่องไปจริงไหม
แล้วจุดมันตรงไหนล่ะครับ
ก็นั่นน่ะสิ เอาเล่าถึงไหนแล้วล่ะ
โทนี่
โทนี่เนี่ย
อือฮึ
โทนี่อ๋อใช่พอโทนี่กำลังจะเปิดประตู ฉันก็ซูซ่าไปทั้งร่างเหมือนร่างฉันรู้ก่อนหน้าฉันว่าคนที่อยู่ในรถจะมาเปลี่ยนชีวิตฉัน อย่างแรกที่เห็น คือรองเท้า ฉันกะว่าต้องเป็นดาราคันทรีอย่างพวกประเภทเอ่อการ์ดบรูคส์ ฉันดูหน้าแล้วไม่รู้จัก เขาไม่ใช่ดาราของใครๆแต่เขาเป็นของฉัน ราวกับราวกับศรกามเทพยิงเขาใส่ฉัน ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเราเหมือนถูกดูดเข้าหากันแบบแม่เหล็กดูดคลิปหนีบกระดาษอะ ตอนนั้นฉันตื่นเต้นจะปั่นขวดยาทาเล็บล้ม มันหกเป็นรูปหัวใจ แล้วเขาก็ถามฉันว่ามีอะไรอมบ้างฉันก็เลยเลือก Life Saver ให้เขา
รสเชอรี่
เมื่อนิ้วเราสัมผัสกันฉันก็รู้ว่าส่วนที่เหลือจะได้สัมผัสด้วย
อืมชอบเรื่องของคุณจังอย่างกับซินเดอเรลล่ายุค แอล เอ เลย
จะรู้ฉันเล่าแล้วเล่าอีกได้ไม่รู้เบื่อเลย
ผมเชื่อว่าได้นะ
เอาละเพราะว่าเราไปดีกว่า
แล้วคุณเจอกันยังไงอะ
คือเรื่องมันเออ
โรงเรียนกฎหมายฮะ
อาบอกแล้วว่าเขามันโรแมนติก
มันโรแมนติกไม่ออกเวลาที่เราอยู่คุณนายสะอาดนะฮะ
คืออย่างนี้นะเพเพอร์เวลาคุณรู้จักใครมานานเหมือนอย่างโดนัลกับฉันรู้จักกันมา
อลิสก็หมายถึงว่า
ฉันกำลังพูดอย่างที่ฉันพูดอะ
งั้นก็พูดให้เร็วหน่อยสิคุณสองคนก็ต้องถึงเวกัสก่อนครบพันปี
เออความจริงก็ไม่ต้องรีบร้อนเพราะเห็นแก่เราหรอกนะ
เราจะต้องขับรถกันอีกไกลเลยนะ
ที่ฉันจะพูดก็คือบางครั้งต้องสละความอยากทำตามใจเพื่อให้ชีวิตคู่ยืนยาว
แบบนี้ไม่เรียกว่าโรแมนติกก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้วนะครับ อย่าโรแมนติกเลย เดี๋ยวได้โรแมนติกแน่
เออเราเราต้องไปจริงๆแล้วเหรอ
โทษไม่เอาหน้าจาวิสฟังเพลงสุขสันต์วันวาเลนไทน์กันก่อนนะ